อ่าสวัสดีครับพอดีวันนี้แม่แรงผมเสียแม่แรงไอ้เข้ตะเข้จะเข้แล้วแต่จะเรียกนะครับที่เอาไว้ยกรถนะครับหรือเอาไว้ยกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทิ้งทิ้งไว้นะครับยกออกมาจากกล่องแล้วจะเอาใช้งานนะครับมันใช้งานไม่ได้นะครับเวลาเราจะใช้งาน นะครับปุ๊บเราจะหมุนตรงนี้นะครับหมุนเข้า ฟึบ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 นี้อ่าหมุนเข้าให้มันตึงนะครับจากนั้นเสียบแกนโยกนะครับ และเราก็ เข็นไอ้นี่เข้าไปใต้ท้องรถ หรือใต้วัตถุที่เราจะยกนะครับจากนั้นเราก็จะโยก ตรงแกนตรงนี้ขึ้นลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนู้นจะยกขึ้นนะครับมันก็จะยกขึ้นอึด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 ไปเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวลองโยกดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อึบอึบอึบ อึบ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  ไม่ไปแล้วนะครับไม่ไปแล้วไปก็ไปนิดๆนะครับไม่ไปไม่มีแรงยกแล้วนะครับดูด้านข้างนะ ปึ๊บเนี่ยนะครับยังยกแทบจะไม่ท่วมหัวตัวเองเลยนะครับแค่นี้ สุดกำลังแล้วนะครับทีนี้มันไม่มีแรงยกเราจะซ่อมเราจะซ่อมยังไงนะครับการวิเคราะห์อาการซ่อมของไอ้ตัวนี้ แม่แรง hydraulic พวกนี้นะครับจะประกอบไปด้วยสองส่วนประกอบหลักๆคือหนึ่งน้ำมัน สอง ไอตัว body ของมันนะครับกระบอกสูบลูกสูบ O-ring ทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเสียนะครับน้ำมัน leak น้ำมันรั่วน้ำมันเสื่อมสภาพ กระบอกสูบเป็นรอย O-ring แข็งเสื่อม O-ring ขาดฉีกนะครับทำให้น้ำมัน leak น้ำมันรั่ว การวิเคราะห์การซ่อมงานช่างไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับให้วิเคราะห์ ซ่อมสิ่งที่ง่ายไปก่อน ค่อยไปซ่อมสิ่งที่ยากนะครับ ระหว่างน้ำมันกับรื้อ ทั้งหมดเนี้ยเพื่อมาดูกระบอกสูบอันไหนง่ายไว้นะครับ เทน้ำมันเข้าเทน้ำมันออกเปลี่ยนน้ำมันกับงัดแงะพวกเนี้ย กระจายออกมา เปลี่ยนน้ำมัน นะครับเช็คระบบน้ำมันซ่อมระบบน้ำมันง่ายนะครับเราจะซ่อมระบบน้ำมันกันก่อนนะครับทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบไอเคตัวน้อยๆไอเคตัวใหญ่ แนวนอนหรือจะเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้นะครับหลักการทำงาน ของระบบน้ำมันมันจะคล้ายๆกันนะครับถ้าเข้าใจระบบน้ำมันและ เราจะไปซ่อมวิเคราะห์อาการไม่ยากแล้วนะครับมา มาดูระบบน้ำมันนะครับ ปึ๊บ ยกตัวอย่างแบบนี้ดีกว่านะครับมันเข้าใจง่ายดีนะครับเวลาเราหมุนมันจะมีแบบหมุนหรือแบบโยกแบบนี้ มันอยู่ข้างๆนะครับโยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ย พอเราโยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแกนตรงกลางมันจะ มันจะถูกดันขึ้นนะครับส่วน body ข้างๆมันจะอยู่ fix กับที่ครับน้ำมัน hydraulic มันจะอยู่รอบนอก หนึ่งส่วน อีกหนึ่งส่วนมันจะอยู่แกนกลางนะครับวิ่งขึ้นไปดันแกนกลางให้มัน ลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับและน้ำมันมันวิ่งยังไงข้างในเรามองไม่เห็นนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะครับ หลักการทำงานมันจะมีแค่สองส่วนนะครับคือ ยกขึ้น ยกลง ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง ง่ายๆโง่ๆแค่นี้นะครับและ น้ำมันมันวิ่งยังไงนะครับอันนี้คือยกนี่คือกระบอกข้างหลังนะครับกระบอกเล็กๆข้างหลังเนี่ยเนี่ยนะครับแกนตัวเนี้ยสูบขึ้น นี่คือการสูบขึ้นกดลงนี่คือกดลงนะครับน้ำมันมันวิ่งยังไงนะครับ เมื่อเราสูบขึ้นมาน้ำมันมันจะวิ่งสองทางเพราะมันอยู่ข้างนอกกับข้างในนะครับข้างนอกก็คือเลขสองข้างในแกนตรงกลางก็คือเลขหนึ่งนะครับผมสมมุติตามนี้มันก็จะวิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับมีน้ำมันสองช่อง เข้าไปที่ลูกสูบข้างหลังพอยกขึ้นฟึบ น้ำมันสองสองอันนี้จะถูกดูดเข้าไปพร้อมกันนะครับฟึบปึ้งแต่มันจะวิ่งเข้าไปได้แค่ ลายเดียว คือลายสองนะครับทำไมมันถึงวิ่งได้เฉพาะลายสองนะครับ ตรงนี้มันจะคล้ายๆเช็ควาล์วแต่มันจะสลับทางกันนะครับเวลาเรา ยกกระบอกสูบขึ้นไปนะครับฟึบ น้ำมันจะวิ่งคู่ไปทางนี้ นะครับลายน้ำมันจะวิ่งไปทางนี้เดี๋ยว ปึ๊บ อ่า นะครับวิ่งไปทั้งสองเส้นนะ พอเราวิ่งไปปุ๊บ ตัวนี้ทางทางขาเข้ามันเล็กทางขาออกมันใหญ่ข้างใน มันจะมีลูกปืนอยู่นะครับพอน้ำมันวิ่งเข้าไปปุ๊บเตะลูกปืนให้ลูกปืนร่วงลงมาข้างล่างปึ้ง ข้างบนมีช่องว่าง น้ำมันสามารถแลบเข้าไปในกระบอกสูบได้ อ่าอันนี้เคลียร์แล้วนะครับ ปุ๊บส่วนตัวล่างดูดถูกดูดเหมือนกันฟืบ ขาเข้าใหญ่แต่ขาออกเล็ก พอมันดูดเข้าไปปุ๊บมันดูดลูกปืน มันจะมีลูกเหล็กกลมๆนะครับเข้าไปบล็อกลายขาออกทำให้น้ำมันเนี่ยมาถูกอั้นอยู่ตรงนี้มันจะไม่วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับลายหนึ่งมันจะไม่ถูกดูดเข้าไปตรงนี้ มันจะถูกดูดเฉพาะลายสอง นะครับเคลียร์นะตรงนี้ช้าๆชัดๆนะครับลูกเหล็กแทนที่มันจะอุดอย่างเงี้ยนะครับมันวิ่งเข้าไปปุ๊บอ้าวมันมีช่องว่างตรงปลายมันกว้างว่ะมันก็ร่วงลงมานะครับทำให้มีช่องว่างให้น้ำมัน วิ่งผ่านเข้าไปในกระบอกสูบได้อ่ะอันนี้จบแล้วครับในกรณียก น้ำมันก็จะถูกดูดจากสองฟืบเข้าไปรอตรงนี้ พอจังหวะกดลง นะครับ น้ำมันจะวิ่งย้อนแล้ว ย้อนมาทางนี้แล้วนะครับ ลายกดลง น้ำมันมันวิ่งรออยู่ในนี้แล้วนะครับพอถูกกดลงฟืด น้ำมันจะวิ่ง สองลายเลย ปึ้ง พร้อมกันนะครับ ย้อนทางกันแล้ววาล์วมันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเห็นไหมวาล์วตัวตัวบนกับตัวบนเหมือนเดิมเลยตัวล่างก็ อยู่เหมือนเดิมรูปเหมือนเดิมเลยนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือลูกเหล็ก จากจังหวะดูดเนี่ยลูกเหล็กวิ่งไปทางโน้นซ้ายไปขวาลูกเหล็กร่วงลงมาข้างล่าง แต่จังหวะนี้จากขวามาซ้ายลูกเหล็กถูกถีบ ถีบมาอุดรูบ้างแล้วนะครับ ลายสองถูกถีบน้ำมันจะไม่วิ่งย้อนกลับไปลายสองนะครับ น้ำมันลายสองที่ถูกดูดเข้าไปตรงเนี้ย มันจะมาอั้นตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้มันจะมาวิ่งหาทางออกตรงนี้แทน ฟื้อวิ่งออกได้ไง จากอันนี้จังหวะนู้นมันถูกบล็อกแต่พอวิ่งย้อนปุ๊บ มันก็มาเตะลูกเหล็กนะครับเตะลูกเหล็กให้ร่วงลงมาข้างล่างปึ้ง มันก็มีช่องออกของมันละมันก็จะวิ่งขึ้นมาดัน กระบอกสูบ ตรงช่องหนึ่งตรงกลางนะทำให้ ปั๊มขึ้นกดลงปุ๊บกระบอกสูบมันจะขึ้นอึด แต่มันไม่ขึ้นสุดทีเดียวนะครับมันก็จะเอาน้ำมันมาพักไว้ก่อน มาเพิ่มในอันที่หนึ่งแล้วพอเราดูดปุ๊บ มันก็จะดูดอันที่สองเข้าไปพัก พอกดปุ๊บมันก็จะมาอึด ดันดันหนึ่งขึ้นดูดเข้าไปสองพอกดลงมาปุ๊บเข้าที่หนึ่งปึ๊ด อึดอึดอันหนึ่งก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆปึ๊ดปึ๊ดอึดอึดอึดมันก็ปั๊มปุ๊บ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 ตามนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันจากสองเยอะๆมันก็จะถูกอัดเข้ามาลายหนึ่ง น้ำมันฝั่งสองเนี่ยรอบนอกมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่ามันถูกอัดเข้าไปให้ที่หนึ่งหนึ่งก็จะยกตัวเองขึ้นมาสูงน้ำมันก็จะมาแทนที่ในบริเวณนี้ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมมันถึงสามารถยก แกนมันขึ้นมาสูงได้นะครับ แล้วก็น้ำมันสองลดลงน้ำมันหนึ่งเพิ่มขึ้นนะครับสองมันก็จะลดลงนะครับหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นทีนี้เวลา จะเอามันลงเขาจะทำยังไงนะครับเขาอาจจะมีช่องช่องบายพาสช่องหนึ่ง ก็คือ ช่องตรงเนี้ย ที่เวลาเรายกขึ้นสุดอ่ะ ยกตัวนี้นะครับยกขึ้นสุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเรา เปิดตัวนี้ปุ๊บกลับ หัวตัวนี้มันจะฟูบลงมานะครับ ก็คือน้ำมันมันจะ ยุบเข้ามาฟืบวิ่งเข้ามาหากันนะครับอาจจะมีวาล์วบายพาสตรงนี้นะครับจุดนี้เป็นวาล์วตรงนี้นะครับ เปิดปิดตรงนี้นะครับเป็นหัวสอนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ละพอเราเปิดปุ๊บ น้ำมันจากหนึ่งจากสองมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งแทนที่มันจะวิ่งไปกระบอกสูบนี้กระบอกสูบวาล์วเวอร์ไม่เกี่ยวแล้ว มันก็วิ่งเข้ามาหากันสองทาง นะครับ balance กันสองทางปุ๊บ เมื่อน้ำมันวิ่งเข้าหากันได้ปุ๊บมันก็จะกระบอกสูบมันจะ หนึ่งมันก็จะลดลง สองมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นระดับน้ำมันที่อยู่ตรงนี้เท่าๆกันประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคพอเราจะใช้งานเราก็มาปิดตรงนี้ปุ๊บ พอเราตัดตรงนี้ออกปุ๊บ มันก็จะเข้าลูปสองอันนี้เหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้มันเสียเสียได้ยังไง เสียก็คือมันไม่มีน้ำมันในระบบ นะครับหรือมีอากาศเข้าไปทำให้มันยกได้ไม่ดีนะครับ ในระบบมันต้องไม่มีอากาศนะครับถ้ามีอากาศปุ๊บเวลามันยกเข้าไปเนี่ย อากาศที่เป็นช่องว่างตรงนั้นนะมันจะทำให้ แรงยกไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับโอเคถ้าน้ำมันเต็มทุกอย่างปกติถ้าน้ำมันไม่เต็มน้ำมันลีกนะครับมันจะลีกได้บริเวณนี้ บริเวณที่ ลูกสูบเคลื่อนตัวก็คือตรงกระบอกสูบตรงนี้ นะครับจุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็คือตรงนี้ นะครับจุดที่เราโยกขึ้นโยกลงเนี่ย นะโอเคครับหรืออาจจะ วาล์วตรงนี้นะครับ อุดไม่อยู่อั้นไม่อยู่นะครับวาล์วตรงนี้ลีกได้ทุกจุดนะครับ ที่เป็นวาล์วที่สามารถเคลื่อนตัวได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ซ่อมระบบน้ำมันเนี่ยจะจบไหมซ่อมยังไงนะครับถ้าใครอยากดูเป็นแบบสามมิตินะครับลองไป search เนี่ย hydraulic floor jack นะครับมันจะมีรูปลักษณะให้ดูแล้วน้ำมันมันวิ่งยังไงยังไงยังไงนะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น อ่าตรงนี้ด้านท้ายมานะที่โยกนะครับผมแกะให้ดูสองจุดนี้นะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง ปึ๊บ จุดนี้นะครับจุดที่เรา คลายออกแล้วก็ตัวหัวมันวืบลงนะครับมันก็จะมีเห็นไหมเป็นลูกปืนอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ใส่ลูกปืนเข้าไปก่อนนะครับอ่าเช็ดให้ดีนะ ปึ๊บ ใส่แกนตรงนี้เข้าไปดันเข้าไปนะครับมองเห็นไหมเอ่ย อ่าเนี่ยนะครับ ใส่ลูกปืนเข้าไปใส่ตรงนี้เข้าไปแล้วก็ใส่แกนตัวนี้เข้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวนิดนึงอ่าให้ดูไอ้รูข้างๆนี้ด้วย รูข้างๆอ่ะจริงๆแล้ว ฝาปิดมันบอกไว้เลยนะครับ do not adjust คือห้ามปรับนะครับแต่มาถึงมือช่างไทยแล้ว อย่าไปรอนะครับ หรือแม่งเลย <laughs> นะครับตัวนี้จะสั้นกว่านะครับส่วนตัวนี้จะยาวกว่านะครับอ่าผมผมเปรียบเทียบให้ดูนะเผื่อใครถอดออกมาแล้วเฮ้ยอันไหนเป็นอันไหนวะเนี่ย ตรงนี้นะครับที่ผมบอกมันรั่วที่โอลิงเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีโอลิงของมันนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนน้ำมันดูก่อนนะครับว่าเปลี่ยนแล้วมัน work ไม่ work นะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่ work เราก็ต้องหาจุดนะครับว่า มันรั่วจากตรงไหนนะครับอ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับที่มันดู not adjust เนี่ย มีลูกปืน นะครับ มีสปริง คล้ายๆตัวนี้คล้ายๆเป็นตัว regulator น้ำมันมันถึงห้ามปรับ มันปรับค่าที่ถูกต้องมาแล้วนะครับ แต่มาถึงบ้านเราก็เล่นแม่งเลยนะครับ โอเคใส่ลูกปืนน้อยๆลงไปก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่เข้าไปนะครับ จากนั้นใส่อันนี้นะครับ มันจะมีสองส่วนนะครับแยกออกมาใส่ให้ถูกนะดูสปริงนะครับใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ใส่เข้าไปด้านนี้นะครับผมจะใส่ เอาไอ้ตัวเนี้ยใส่ลงไปก่อนนะครับมันจะไปดันลูกปืนน้อยๆเมื่อกี้ ใส่เข้าไปชึบ จากนั้น ใส่ตัวนี้เข้าไป ปึ๊บ มา หมุนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับตัวนี้กันอีกทีนะครับหมุนเข้าไป เข้าไปสุดก่อน อ่าสุดปุ๊บจากนั้นคลายออกสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ น้ำมันมันลีกได้นิดนึงนะครับอ่าพอประมาณแล้วกันปุ๊บโอเค ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วนะครับ อ่าผมแกะสองตัวนี้ให้ดูแล้วนะครับด้านหลังนะไอ้พวกวาล์วข้างหลังเนี่ยนะครับทีนี้อ่ามาเริ่มกันนะครับเปลี่ยนน้ำมัน ให้ทำการ เปิดจุกตัวนี้มันเป็นจุกยางนะครับ ปึ๊บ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  จากนั้นคลายตัวหลังออก เพื่อไล่ลมนะครับ ความน้ำมันเก่าทิ้ง ชึบ มีหรือเปล่าไม่รู้ อ่ามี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  นะครับนะ อ่าวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับผมจะบล็อกวาล์วบายพาสตัวนี้ ก็คือตัวนี้นะครับ บล็อกปุ๊บแล้วปั๊ม มันเด้ง มันเด้งเนี่ยวิเคราะห์ได้ว่า ลูกยางตัวเนี้ยอัดลงไป อัดลงไปมีลม นะครับแล้วมันก็มีลมสวนออกมาก็อาจจะเป็นได้ว่า โอลิงมัน ไม่รั่วไม่ลีกนะครับมันเลยเด้งทีนี้ผมปล่อย คลายออก ฟืบ คลายออกปุ๊บลมมันก็จะ เวลาเรากดปุ๊บลมมันก็จะทะลุ ทะลุไปแล้ว นะไม่เด้งแล้ว นะครับเนี่ยผมผมคลายตัวนี้ออก เมื่อกี้ยังเด้งๆอยู่เลยนี่ไม่เด้งแล้ว นะครับ เพราะว่า ผมว่าลม มันลีกออกตรงตรงรู รูยางตรงนี้ของเรานะครับ เดี๋ยวมาเติมน้ำมันกันนะครับ ผมใช้น้ำมันเนี่ยนะครับ เป็นน้ำมันพวงมาลัย power นะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันพวงมาลัย power ใช้ด้วยกันได้นะครับยี่ห้อไหนก็ได้ช่างมันเถอะ จริงๆมันมีน้ำมันของมันโดยเฉพาะนะครับแต่ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนนะ แบ่งใส่ขวดมานะครับแล้วก็ เติมเข้าไปตรงรูที่เราเปิดจุกยางเมื่อกี้นะครับ บีบใส่เข้าไป โอเคล้นออกมาแล้วนะครับ อืมก็พอสมควรนะครับที่เติมเข้าไป ตรงนี้คลายออกนะครับคลายตรงนี้ออก จากนั้นนะครับ เอาจุกยางเนี่ยนะครับจุกยางให้ดูใกล้ๆเนี่ย ทิ่มเข้าไปที่เก่ามัน ชึบชึบชึบที่เราถอดออกมานะครับเดี๋ยวหาครีมมาจับแป๊บหนึ่ง ชึบโอเค ปิดให้แน่นเลยนะครับเสร็จแล้วเติมน้ำมันให้มันเต็ม โอเคเรียบร้อยนะครับ อุดจุกยางเสร็จนะครับตรงนี้เปิดอยู่นะ จากนั้นเราจะมาโยกตรงนี้นะครับโยกขึ้นโยกลง สัก ยี่สิบที เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โยกครบยี่สิบทีนะครับเราจะล็อกตัวนี้ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ปึ๊บจากนั้นเดี๋ยวมาลองยกดูนะครับ อ้าวลองเบาๆดูก่อน ดัมเบลสิบกิโล ขึ้นไหม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นทุกดอกนะครับตอนแรกไม่ขึ้นเลยนะครับ อ้าวหัดให้ดูใกล้ๆ ปึ๊บเนี่ยนะครับเห็นไหม สาวกันยาวๆเลยนะครับ ชืบ ชืบ โอ้ <laughs> บอกสะใจไหมน้อง เนี่ยนะครับจากตอนแรกโผล่มาแค่หัวนิดเดียว อันนี้เป็นไงล่ะ แทบจะตั้งฉากเลยนะครับ เดี๋ยวนะให้ดูมุมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ขึ้นมากับกระตึงเดียวนะครับนะอันนี้เรียบร้อยนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับ ห้านาทีก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวยกรถให้ดูนะครับอ่ะ ระบายลมออกก่อนฟื้นเห็นไหมโอ้โหลงแบบนิ่มๆ กิ๊บกิ๊บ อ่ะล็อกเข้าไป อ่ะลองยกดูนะครับ ไหวไหม โอเคนะครับรู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่องนะ ล้อลอยเรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่ เรียบร้อยนะครับง่ายๆสบายๆห้านาทีเสร็จนะครับ แต่มันจะทฤษฎีเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อเราไม่ได้ซ่อมตัวนี้นะครับแล้วเราไปซ่อมตัวอื่นตำแหน่งตำแหน่งการ ระบาย น้ำมัน การระบาย วาล์วบายพาสตรงเนี้ยเรา bypass balance น้ำมันเนี่ยอยู่คนละจุดเราจะได้เข้าใจนะครับหลักการว่า ไม่ว่าจะ เป็นของเทพของกากของดีอะไรยังไงมันก็มีแค่ ขึ้นลงขึ้นลง มีดูดน้ำมัน จากจุดหนึ่งไปอัดใส่จุดหนึ่งนะครับพอมันขึ้นสุดปุ๊บเราก็ balance น้ำมันให้มัน ให้มัน วิ่งเข้าหากันนะครับแล้วเราก็เริ่มต้นวัฏจักรใหม่ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะครับแค่นี้ครับง่ายๆไปแล้วครับสวัสดีครับ